ไม่เกี่ยวอะไรกับครูหรอก
การเมืองใหม่กี่โมง จิตใจทำด้วยอะไร เป็นคนหรือเปล่าครับ
เรื่อง
นี่นะฮะ ณกรเนี่ยเป็น สส. มุกดาหารเขต 2 พรรคประชาชน ล่าสุดจากการตรวจสอบเฟซบุ๊กของนายคนนี้พบว่าสองโพสต์ล่าสุด
โมเนี่ยต้องเอาไว้นะ
ที่นายคนนี้โพสต์นะครับ ตั้งค่าไม่ให้แสดงความคิดเห็น นี่
ฉันเคยพูดกับ
เหตุการณ์ที่
ไอ้โรงเรียนเนี่ยที่ก่อนโรงเรียน
มีเด็กนักเรียนเสียชีวิต
ที่แถว
แล้วมีคนเศร้าโศกเสียใจ
ฉันเคยแหลง
แล้วมีคนเข้าไปกดขำ
เด็กตัวเท่านี้ถ้าเกิดรถไปเสียไปคว่ำไปชนกันนี่ เด็กมันช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
สันดานไม่ต่ำจริงๆ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ครูก็ตอบไม่ได้
คุณชั่วมาก
ก็นั่นแหละเป็นปัญหาที่นั่งอยู่เลยอะ
กับเหตุการณ์ที่คนเขาเสียใจทั้งประเทศ คุณอาจจะไม่ชอบคุณชาดา จะรังเกียจคุณชาดาก็สุดแล้วแต่
ใครรับผิดชอบ
แต่ภาพนี้เนี่ยเขากำลังเสียใจกับเหตุการณ์
ไอ้คนนั้นมันก็ติดตั้งไง ติดตั้ง มันตัดสินกี่ปีเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ว ไอ้คนที่ตายความรู้สึกก็อยู่เพื่อ
แต่ไม่นึกนะครับว่าสันดานชั่วจะบอกว่าคุณ
รัฐบาลรับผิดชอบได้ไหมที่มีการทัศนศึกษาโดยไม่มีเหตุผล
ที่มีนักเรียนเสียชีวิต
เด็กมันมาทำไรได้ทัศนศึกษา
อย่าเกิดกับคนที่คุณรักนะ
และที่สำคัญคือเป็น สส. อะ
ใช่
โอ้ย เด็กมันไม่มี ทำอะไรไม่ได้หรอก มาเดินแล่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  มากินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันหลบกลับ
คนคนนี้เข้าไปกดขำหัวเราะ
มันก็บังคับผู้ปกครองให้หาตังค์
กับเหตุการณ์ที่วันนี้คนไทยเนี่ย
ให้เด็กไป
ทั้งประเทศเขาเศร้าโศกเสียใจ
ก็นั่นแหละเป็น
ไปกับครอบครัวผู้สูญเสีย
ความเชื่อแบบ
ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ แต่นายคนนี้ไปกดขำ
ของครู ของ
นี่ พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารดูไว้นะ
รัฐบาล
นี่คือผลการเลือกของคุณนะ